สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาพูดถึงรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในยุคนี้กันนะครับ และรถที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นั้น ใช่แล้วครับ รถที่ทุกท่านกำลังเห็นบนหน้าจอนี้นั้นก็คือ รถไฟฟ้า I-Motor รุ่น Vapor Standard รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจากแบรนด์ I-Motor เป็นแบรนด์ของคนไทยเรานี่เองครับ โดย I-Motor มีมาตรฐานการผลิตระดับโลก World Class อี เอ็ม บี Platform ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกันกับการผลิตรถยนต์ หรือรถมอเตอร์ไซค์ในปัจจุบัน มาในส่วนของการเคลมอะไหล่ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าถ้าจะเคลมอะไหล่ต้องรอนานไหม แล้วโรงงานตั้งอยู่ที่ไหน ต้องขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่าโรงงานผลิตนั้นตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนี้เอง ส่วนการเคลมอะไหล่นั้นรอไม่นาน ไม่ต้องส่งข้ามประเทศเลย รอประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเท่านั้น เอาละครับ ทีนี้มาพูดถึงตัวรถกันเลยดีกว่า ในส่วนของไฟหน้ามาพร้อมกับดีไซน์สุดคลาสสิกทรงกลม ในส่วนของไฟเลี้ยวนั้น ทางตัว I-Motor ได้เพิ่มไฟฉุกเฉินเข้ามาให้ลูกค้าด้วยนะครับ ไปต่อกันที่หน้าจอแสดงผลกันนะครับ ในส่วนนี้ทางแบรนด์ใส่ข้อมูลมาครบครัน ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิกล่อง controller เลขไมล์ ทริป ระยะกิโลที่เหลือ อุณหภูมิมอเตอร์ แบตเตอรี่ โหมดการขับขี่ ไฟฉุกเฉิน ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา มาต่อกันที่ด้านแฮนด์ฝั่งซ้ายกันนะครับ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มไฟสูงไฟต่ำนะครับ ต่อมาจะเป็นปุ่มไฟฉุกเฉิน ต่อด้วยไฟเลี้ยว และเกียร์ อาร์ ปุ่มถอยหลังนั่นเองครับ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดแตรนั่นเองครับ มาที่ฝั่งขวากันบ้างนะครับ เริ่มด้วยปุ่ม Reset Trip ถัดมาก็คือปุ่มปรับโหมดการขับขี่ ต่อด้วยปุ่ม Start Stop เครื่องนะครับ และสุดท้ายคือปุ่มเร่งเครื่องนะครับ ไว้ใช้สำหรับเร่งแซงครับโดยรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Vapor จะมาพร้อมกับ ยู เอส บี Socket พร้อมกับที่เก็บของค่อนข้างกว้าง ในส่วนของแบตเตอรี่นั้นใช้เป็น แอล เอฟ พี หรือลิเธียมไอรอนฟอสเฟตความจุ เจ็ดสิบสามจุดหก โวลต์ สี่สิบห้า แอมป์ ผ่านการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยจาก ยู เอ็น อาร์ หนึ่งสามหก วิ่งได้ไกลสูงสุด หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง มีคัตเอาต์สำหรับการเปิดปิดการทำงานของรถ มาพร้อมกับระบบ safety ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ในส่วนของเบาะนั่งนั้นค่อนข้างกว้าง นั่งสองคนสบายๆเลยครับ ที่วางเท้า วางเท้าได้แบบสบายๆ มาต่อกันที่ไฟท้าย ดีไซน์ไฟท้ายมาแบบเส้นเดียว ดูเท่มีสไตล์ และพ่วงมาด้วยไฟโชว์ป้ายทะเบียนสุดเท่ และสุดท้ายในส่วนของโปรโมชั่น รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า I-Motor รุ่น Vapor ออกรถวันนี้จ่ายเพียง เก้าร้อย บาท ปกติ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท พร้อมของแถม หมวกกันน็อกจาก I-Motor ถุงผ้า I-Motor และ rack ท้ายพร้อมกล่องเก็บจากแบรนด์เชสแบบจุกๆไปเลย และวันนี้เวลาของเราก็หมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับ และพบกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ